เอางี้นะ ไม่ต้องรู้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเราปากเหม็นหรือเปล่า
อืม เออ
เดาไว้เลยว่าฉันปากเหม็น
ได้ไหม
นะคะ ถ้าเผื่อผ่านมาดู จงพกเดี๋ยวนี้มีเต็มเลยไอ้เล็กๆอ่ะแปรงสีฟันยาสีฟันชุดเล็ก ๆ ที่ใส่ไว้ในกระเป๋าแบบกระเป๋าถือของเราได้ หรือน้ำยาบ้วนปากขวดเล็ก ๆ หรืออีเวนแบบ
ลูกอมลูกอมดับกลิ่นปาก
ลูกอม มิ้นท์หรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องมาถามพวกพี่ว่าถ้าเจอใครแล้วจะพูดยังไงว่าเขาเหม็นเพราะพี่ไม่พูด
ผู้จัดการตัวเองแต่ในฐานะหัวหน้างานอะพี่เคยมีลูกน้องบอกว่าพี่คะรบกวนช่วยบอกพี่คนนั้นให้หน่อยได้ไหมคะ
แล้วพี่ทำไง
พี่มันให้พี่มันบอก
เกลียดการโบยผัว แล้วพี่เปิ้ลทำไง
เพราะว่า พี่เปิ้ลพูดทุกอย่างแบบไม่มีอารมณ์ต้องพูดทุกอย่างแบบ ไม่มีความรู้สึกส่วนตัวไม่ได้รังเกียจ
ไม่มีน้ำเสียง
ไม่ได้รู้สึกว่ารังเกียจเขาไม่ได้ด้อยค่าเขาแต่พูดว่านี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นสุขลักษณะที่จำเป็นต้องรักษาในที่ทำงาน
นั่นคือวิธีที่จะบอก เราได้คำตอบแล้ว
คืออย่าแบบแกมึงปากเหม็นมากไม่ไหวหนูจะตายอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบให้พูดเป็นแบบ fact อันเนี้ยต้องพูดเป็น fact ว่าแบบมันมีคนมา บท complain เราก็ต้องฟังไว้เนอะ เราก็ฟังไว้พี่ มีโรคอะไรมีอะไรคือพูดคุยให้เข้าใจแล้วก็ ช่วยเขาในการที่จะให้เขาแบบ มีกลิ่นที่ดีขึ้นให้ได้